สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็ เหมือนเดิมเช่นเคยเจอกันอีกแล้วครับก็ มื้อนี้ก็มีเรื่องมาแนะนำคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่าล่ะครับเนาะก็ เห็นมีหลายคนนะครับเนาะโทรมาสอบถามว่า ยานกคึก ก็มีส่งเรื่อยๆอยู่ครับแต่ว่า อาหารนะครับเนาะบางคนก็บอกว่าใส่อาหารหยังให้กินแหน่หรือว่าเลี้ยงนกจังใดจังซี่ครับก็ มีอาจารย์หลายคนคุณพ่อหลายคนเนาะโทรมาสอบถามผมว่า เลี้ยงนกจังไดให้มันขึ้นให้มันคึกก็คือ เฮาสิใช้แต่ยาบำรุง ตลอดมันก็เป็นไปบ่ได้ครับเพราะว่า นกเนาะครับเนาะถ้าคุณพ่ออาจารย์ บางท่านบางคนถ้านก เฮามันบ่สมบูรณ์ครับ แม่นครับถ้าบ่สมบูรณ์แล้วก็พักผ่อนบ่เพียงพอ มันก็บ่ห่าวมันก็บ่คึกบ่ขึ้นแล้วครับก็คือ การเลี้ยงเนาะครับเนาะคุณพ่ออาจารย์ก็ต้องเบิ่งพร้อมว่ามีแมวมีหมามากวนบ่จังของผมเนี่ยก็ ช่วงนี้ก็ ขึ้นบ่เต็มที่หรอกครับเพราะว่า บ้านก็อยู่ใกล้ถนนเนาะบัดนี้หมามันหลายครับหมาเทิงหมาเทิงแมวมากวนนก มันมาคุ้ยขยะจังซี่แล้ว มัน ย่างตำกรงนกจังซี่ครับบัดนี้นกมันก็ตื่นครับมันก็ได้นอนบ่เต็มอิ่มเนาะครับเนาะก็คือคนนะครับ ได้นอนบ่พักผ่อนบ่เพียงพอมันก็ บ่มีกำลังบ่มีแฮงบ่ห่าวเป็น บ่ส่วงบ่ซืนปานใดแล้วก็ เข้าเรื่องนะครับเนาะที่ว่าสิมาแนะนำมื้อนี้ก็คือ การเลี้ยงนกนะครับเนาะของคุณพ่ออาจารย์แต่ละคนก็คือสิ รู้แล้วครับว่าต้องถ่ายพยาธินำพร้อมก็คือ เฮาก็ต้องถ่ายท้องหรือว่าถ่ายพยาธินะครับเนาะ ซึ่งยาถ่ายพยาธิเนาะครับเนาะมันก็มีหลายแบบครับบางอันก็เป็นแบบเม็ด มีแบบเม็ดครับแล้วก็มีแบบน้ำ แล้วก็มีแบบผง ก็คือแบบผง นี่สิดีอยู่ครับเพราะว่าเฮาบ่ได้จับนกก็คือ เฮาเทใส่กับน้ำเลยเทใส่กับน้ำผสมให้มันกิน ก็คือ ก็สิถ่ายท้องนกไปในตัวครับผมก็คือเฮาผสมใส่น้ำให้มันละลายน้ำ แต่ถ้าเป็นแบบน้ำก็ดีอยู่ครับผมใส่ตะกี้แบบน้ำก็คือแต่ว่ามันสิ ได้จับนกก็คือถ้าเป็นนกในกรงหรือว่าในชานจังซี่เนาะครับเนาะเฮาอยากถ่ายแบบรวดเร็วก็คือเฮาอดน้ำนะครับเนาะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงรอๆสิเที่ยงเฮาก็ หยอดยาเลยครับหยอดยาลงไปแล้วก็ นกมันก็สิถ่ายพยาธิได้ดีแต่ถ้าแบบเม็ดก็คือกันครับก็ให้นกอดน้ำอดอาหารก่อนแล้วก็จับในกรงหรือว่าจับนกอยู่ชานจังซี่ครับจับป้อนเอาแต่ว่าถ้าคุณพ่ออาจารย์ท่านใดเลี้ยงหลายค้านจับเนาะครับเนาะ ก็เป็นแบบผงเขาก็ละลายน้ำให้มันกินครับก็ดีอยู่ครับก็เห็นอ้ายซ้ายทีมงานหลายคนแล้วครับใส่แล้วก็ น้าตุ้ยก็แนะนำนะครับบอกมา ทอนอาจารย์ตุ้ยหรือว่าน้าตุ้ยนะครับเนาะเราก็ใส่สูตรนี้แล้วก็ดีขึ้นครับก็ลองเบิ่ง ลองน้ำน้าตุ้ยแล้วก็คือว่าได้ผลดีครับ ก็ตัวใดมีพยาธิก็คือออกอันใดบ่มีมันก็คือถ่ายดีครับก็ บ่มีพยาธิก็คือเฮาก็ เบิ่งมาครับตัวใดมันมีบ่มีมันก็ สิให้มันมีทุกตัวก็บางตัวมันก็บ่มีนะครับเนาะบ่แม่นว่าตัวนี้ให้กินแล้วคือบ่ออกให้กินอีก ให้กินอีก <laughs> มันบ่ออกเลยครับมันบ่มีเนาะแต่ว่าละบางตัวมันมีมันก็ออกบางตัวมีหลายพร้อมครับก็ ยาเนาะครับเนาะก็มันเป็นนี่ครับใส่ตัวนี้ล่ะ ฟามินครับอันนี้มันเป็นกล้องหนาเนาะครับเนาะมันสิกลับหัวกลับหางแต่ว่าตัวยากับประมาณนี้นะครับนี่ หาซื้อได้ตามร้าน ขายยา อาหารสัตว์นะครับขายยาสัตว์หรือว่าขายอาหารสัตว์ทั่วไปครับในอำเภอใน แถวตลาดแถวบ้านเขากันอาจจะมีทุกร้านนะครับ นี่ครับ ก็ใส่ ถ้าเป็นนกนะครับเนาะเขาก็บ่ต้องใส่ลายครับเขาก็ใส่ หางซ้อนนะครับ ซ้อนสดเขาเอาหางซ้อนนะครับตักนิดเดียวผสมครับ มันก็สิ โอเคครับถือว่าโอเคอยู่ผมทายนกก็ถือว่าก็ให้อดน้ำนะครับผมให้มันอดน้ำแล้วก็ ให้อดน้ำทุกตัวแล้วครับจังนกพวกนี้เนี่ยผมก็ให้อดน้ำไปก่อนครับแล้วก็เอามาใส่เทียเดียวแล้วก็ผสมนิดเดียวครับใส่หางซ้อนแล้วก็ให้มันกินครับมันก็กินมันก็ถ่ายออกดีอยู่ตัวมันมีพยาธิมันก็ออกครับตัวใดบ่มีมันก็บ่ออกนะครับเนาะก็แต่ก็ถือว่า ยาตัวนี้นะครับเนาะผมว่า คนเลี้ยงนก ต้องมีติดบ้านอยู่แหละครับกับอีกอันนึงนะครับเนาะไบโอ B12 ก็เป็นยาบำรุงใส่น้ำให้กินดีขึ้นครับเป็นยา ถือว่าให้ลูกนกบำรุงลูกนกจังซี่ผมก็ให้เรื่อยๆอยู่ก็2 เดือนเที่ยนึงจังซี่ครับบ่ซั่นก็เดือนนึงก็ให้เที่ยนึงก็ได้ครับมัน พวกยาห้าจังนึงเป็นยาเคมีนะครับเนาะผมก็ บ่จำเป็นต้องให้ต่อเนื่องปานใดก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเป็นยาสมุนไพรธรรมชาติก็ น่าจะให้กินดูๆได้อยู่แต่ว่าถ้ามันเป็นยา พวกยาเคมีนะครับเนาะ เนี่ยจังซี่เฮาก็ มันก็เป็นยาอันตรายอยู่แต่ว่าเฮาก็ใส่ให้มันถือวิธีนะครับเนาะ เอาไปลองเบิ่งนะครับคุณพ่ออาจารย์อันท่านใดที่ว่าหรือว่าเนี่ยเอาไปใส่พวกกรงนกที่ว่าเป็นนกเฉลยได้เฉลยมาหลายๆนะครับลองทายมันเบิ่ง ทายนกเฉลยเบิ่งก่อนครับว่าซั่นก็ทายนกเขาแขกเบิ่งก่อนก็ได้ คันอาจารย์ท่านใดบ่กล้าที่สิทายนกเขาใหญ่เลยแต่ว่าผมก็ทายแล้วครับทายสุดโตแล้วก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับได้ผลดีอยู่ ซองละ30 บาทครับผมซื้อมาไปซื้อเบิ่งรถอยู่น้ำ ตลาดบ้านเฮาน่าจะมีอยู่มีสุร้านนะครับร้านใดที่ว่าขายพวกหัวอาหารสัตว์เกี่ยวกับสัตว์ปีกไอ้พวกขายอาหารปลาอาหาร หมูอาหารไก่จังซี่ครับลองไปถามเบิ่งน่าจะมีอยู่ ในผมก็ซื้อมาแต่ในอำเภอนะครับเนาะซองละ30 บาทบ่รู้ว่า บ้านอื่นน้ำคุณพ่ออาจารย์ท่านอื่นบ่รู้ว่า ขายราคาเดียวกันบ่อาจจะนี่แหละครับ25 30 35อยู่ระหว่างนี่แหละครับ ก็เขาสิหาแต่ยาบำรุงมาบำรุงเลยกับบ่แม่นนะครับเนาะมันต้องถ่ายพยาธิออกน้ำครับ ผมก็ใส่ทุกแบบแล้วครับมีแบบผงนะครับเพราะว่าแบบผงเนี่ยผมสิใส่เนี่ยครับกับพวกนกเนี่ยอยู่น้ำกันหลายๆตัวแต่มัน ขันเขาสิมาจับป้อนทีละตัวมันกับคงสิบ่ไหว อันใดที่ว่าเป็นยาแบบหยดน้ำนะครับว่าผมก็สิ จังนกขึ้นชั้นนะครับผมก็สิจับตัวแล้วก็หยดให้มันกินเลยก็คือถ่ายแบบเป็นหยดก็ได้ครับขันตัวใดมันมีขันเฮากับเบิ้งพร้อมว่านกแต่ละตัวมันมีพยาธิว่าตัวใดมีพยาธินี่ก็คือสังเกตเบื้องก้นมันครับเนาะ ก้นมันเวลาถ่ายนะครับมันจะเป็นทรงเปียกๆขี้มันนะครับอุจจาระนกขี้นกเนี่ยมันก็จะ ออกมาเป็นเหลวๆเป็นบ่ดีหรอกครับอันใดตัวใดที่ว่าบ่มีพยาธิมันก็สิเป็นขี้เป็นก้อนดีอยู่ก็ให้อาจารย์กับคุณพ่อสังเกตเบิ่งนะครับเด้อ ถ้ามัน ขี้บ่ดีหรือว่าดากเปียกๆนะครับมีพยาธิแน่นอนครับตัวใดดากเปียกๆนกเขาใหญ่นกเขาชวา หรือว่านกอย่างอื่น เป็ดไก่มันก็ถ่ายท้องนะครับมันก็ต้องถ่ายอยู่แล้วตั้งแต่ อาจารย์คุณพ่อตั้งแต่ผู้ที่มีไข่ไก่ตีเนาะครับเนาะเพิ่นก็ต้องถ่ายท้องในไก่ตีเพิ่น ก็ต้องมียาถ่ายท้องถ่ายพยาธิออกน้ำนี่นะครับ ยาตัวนี้ละไปซื้อมาลองใส่เบิ่งนี่มันกล้องหนาครับมันกลับกันนี่แต่ว่ายานี่เป็นลักษณะมันมีรูปม้ารูปไก่รูปเป็ดแล้วก็รูปหมูครับนี่ ใส่บ่ต้องหลายนะครับใส่ละลายน้ำเอา ก็ให้พวกนกส่วนหลายครับเพราะว่าเขาสิมา จับทายทีละโตทีละโตมันก็เสียเวลานะครับเนาะ ก็ผมมี3อย่างครับใส่แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ครับได้มาใหม่ก็เลยเอามาแนะนำคุณพ่ออาจารย์ใส่ลองเบิ่งตัวนี้ ก็หน้าตัวแล้วก็แนะนำมานะครับเนาะหน้าตัวบอกว่าเอามาลองเห็ดเบิ่งกันเลยเห็ดน้ำล้าวล่ะครับก็ถือว่าได้ผลดีอยู่ครับผม บาดนี้เดี๋ยว ผมจะพาไปเบิ่งไอ้นกที่ว่าจับขึ้นตุ่มไปครับเพราะว่า มันจะเป็นจังไดเดี๋ยวไปเบิ่ง กันครับ ครับผมกะ นี่นะครับเนาะกรงนกที่ว่า ใส่นกแล้วเป็นลักษณะใดกะนี่ครับ ให้คุณพ่อให้อาจารย์เบิ่งเอาครับนี่ ขนาด20นิ้วครับพัดลม20นิ้วนี่นกอยู่ได้สบายครับ กับใส่นกแล้วก็จิประมาณนี้นะครับเนาะ ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่ง คอมเมนต์มานะครับเนาะว่า จมูกแตกครับว่าสั่น ก่อนอื่นเขาต้องแยกแยะก่อนนะครับเนาะบางทีตะไคร่ที่อาจารย์ใส่เนาะครับเนาะนี่ อันของผมมันเป็นเคลือบ PVC เนาะครับเนาะมันเป็นเคลือบพลาสติกก็คือมันบ่คมมันบ่แข็งปานใดครับก็คือ ก็แข็งอยู่ถามว่าแข็งอยู่ครับแต่ว่ามันหังแบบ มันบ่คมคือลวดเนาะครับเนาะถ้าอาจารย์จับเบิ่งก็สิพอสิรู้อยู่ดอกว่าระหว่างลวดอย่างเดียวกับลวดแล้วก็เคลือบพลาสติกเนี่ยคือจังตัวเนี่ยครับ มันก็สิ มีความ อันนี้มันก็มืนอยู่ครับเนี่ยมันออกเป็นมืนๆจังน้อยครับเวลาเขาจับ ถามว่าจมูกแตกบ่นะครับเนาะ ใส่มาก็หลายมือเลยเด้ครับแต่ว่าบ่ทันแตกครับแต่บ่รู้ว่ามันสิแตกบ่แต่ว่า ตามที่ผมใส่มาเนาะครับเนาะ บ่แตกครับนั่น บ่ว่าแต่นะครับ คือเนี่ยจังตัวนี้ก็บ่มีแตก นี่ก็ตะไคร่ลวดคือกันนะครับแต่ว่าเป็นลวดเคลือบ PVC นะครับนี่ครับเป็นตะไคร่เขียว เคลือบ PVC สีเขียวครับ ตะไคร่ลวดชุบพลาสติกนั่นแหละ นี่ครับ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ผมว่ามัน อาจจะบ่แตกหรือว่ามันอาจจะ โดนไปอาจจะแตกแต่ว่า สำหรับผมนะครับผมมองว่าเขาเอามาใส่ลูกนก ซึ่งลูกนกนะครับเนาะมันก็มีความเชื่อง เพราะว่ามันอยู่กับคนมาแต่น้อยอยู่แล้วนะครับเนาะนี่ มันก็สิเชื่องอยู่แล้ว มันก็สิบ่แคคือนกป่าปานใดครับแต่ว่าอาจารย์ เพิ่นเว้ามาว่าจมูกแตกมันเคยแตกอยู่ครับแม่น แต่ว่าที่แตกนั่นคือเอานกป่าครับป่าลอย พวกนกเฉลยน่ะมาใส่ นกพวกนั้นแคะครับแตกอยู่แล้วครับจังได๋ก็แตกแล้วนกแคะปานนั้นเนาะครับเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นลูกนกครับ ซึ่ง นี่ครับมันก็บ่แตก สองตัวบ่มีตัวใดแตกเลยครับเด้อเนี่ยจมูกยังบ่ทันแตกครับแต่บ่รู้มันอาจสิแตกคือจังอาจารย์ว่าก็ได้แต่ว่า ผมก็ใส่มาได้ 3-4 มื้อแล้วล่ะตั้งแต่มื้อเฮาลงคลิปไปมื้อ นั่นก็สิบ่เป็น3 มื้อแล้วเด้อครับ 2-3 มื้อแล้วมั้งบ่ทันฮอด4ดอกมั้ง ผมก็จำบ่ได้แต่ว่าเท่าที่ลงคลิปไปก็ นี่แหละครับประมาณ 3-4-5 มื้อเอาอยู่ระหว่างนี้แหละแต่ว่าบ่ทันแตกครับตอนเนี้ย นกก็เนี่ยครับมันก็บ่ซ้ำแค่เพราะว่าหนึ่งเฮาเอามาใส่ลูกนกนะครับเนาะเอามาใส่ลูกนกที่เฮาเพาะเองครับเนี่ยมันก็บ่ได้แคะบ่ได้หยังปานใด ครับไอ้เวลามันบินมันก็เป็นธรรมดาครับนกพวกนี้นี่คันอยู่ในกรงพวกเนี่ยหางหักอยู่แล้วครับ ถึงแม้นสิขึ้นชั้นนะครับเนาะ ขึ้นชั้นหางก็หักครับเพราะว่าเฮาคุ้มตะไคร่ กรณีที่มันสิบ่หักก็คือเฮาบ่ได้คุ้มตะไคร่เนาะครับเนาะ ก็คือสูตรของผมก็คือยังมาครับถ้าเป็นนกฝึกก็ให้มันหักไปโหลดหางบ่เสียดาย พอมันเป็นตอแล้วเฮาจังบ่ต้องคุมชั้นครับคันมันเป็นนกต่อแล้วเฮาบ่ต้องคุมชั้น มันก็สิหางมันก็สิเฮาก็ถอนออกแล้วให้มันโป่งใหม่มันก็สิสวยงามคือเก่า ประเภทนกต่อดินนี่ถ้าเลี้ยงบนชั้นนะครับเนาะก็เป็นไปได้ก็หางนกบ่ต้องหักครับมันจังสิสวยงาม แม่นขันดีบ่ขันดีเป็นต่อบ่เป็นต่อถ้าหางนกบ่หักมันก็ งามไว้ก่อนนะครับเนาะแต่นกต่อพะเนียดหรือว่านกหมู่เฮาเลี้ยงโชว์เลี้ยงฟังเสียงจังซี่ก็ บ่มีผู้ใดอยากให้หางมันหักหรอกครับนี่ ก็นี่ครับถ้าเฮาเอามาใส่ลูกนกนะครับเนาะ นี่ครับบ่แตกครับบ่มีแตก บ่แตกครับผมเพราะว่านกมันก็บ่ได้แคะปานนั้นนี่ ครับ แต่ถ้าใส่ปลาลอยแตกครับแม่นอาจารย์เว้าถือครับแตกนี่อยู่แล้วล่ะ บ่ว่าสิตะไคร่ เคลือบ PVC บ่เคลือบบ่เคลือบจังได๋ก็แตกครับ ถ้าเป็นนกป่าลอยแคะขนาดนั้นเนาะครับเนาะดินขนาดนั้นบ่แตกก็อยู่บ่ได้ละครับ แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดใส่นกลูกเพาะนะครับเนาะลูกเพาะสายต่อดินมาเลเฮา มันอาจจะบ่แตกหรอกครับอาจารย์ก็ นี่ครับให้ เบิ่ง ก็คันแล้วล่ะครับคันสุโตแล้วล่ะ นี่ครับขันกินเงี้ยดีปกติครับว่าเป็นหยัง ก็ข้อเสียก็คือหางหักล่ะครับเนี่ย ข้อดีก็คือนะครับมันก็กันนกกระจอกแล้วมันก็ประหยัดงบครับ ประหยัดงบแล้วก็กันนกกระจอก นี่ครับ หมู่นี่ก็ มีกรง สองชุดนะครับเนาะชุดนี้สิเป็นลายคอออกครับ ชุดนี้ล้อแยกขึ้นชั้นครับถ้าเป็นนกแม่ก็ล้อแยกผสมครับ แต่ว่าถ้าเป็นชุดนี้นี่สิเป็นชุดที่ว่าบ่มีลายคอ นี่ก็ตะไคร่ลวดคือกันครับผมลวดเคลือบ PVC กันครับ ก็เบิ่งแล้วก็ ถามว่าหางหักบ่ก็หักครับแต่ว่ามีตัวใดดังแตกบ่ก็บ่แตกครับจมูกบ่แตกครับผม เพราะว่ามันเป็นนกลูกนะครับเนาะมันเป็นนกที่ว่ามันใหญ่มากับเฮานะครับ นี่ครับ นกน้อยนะครับเนาะมันเป็น ถึงสิบ่แม่นสายผลหรือว่าสายหยังก็ตามครับถ้าเป็นนก ลายคอกำลังเริ่มออกครับมันบินแบบนี้อยู่แล้วครับเป็นปกติครับซึ่งมันบ่แม่นว่านกแคะหรือว่านกดิ้นครับนี่ เป็นธรรมชาติของมันเองครับนี่มันบินอยู่แล้วครับนกมันกำลังหัดบิน ก็ บ่ว่าจะสิเป็นสายใดเนาะครับเนาะ มันบินคือเก่าครับสายผลบ่ผลกับสายหยังกับซ้ำเก่าครับถ้าเป็นลูกนกมันบินทุกตัวครับ ถ้าอายุประมาณซ้ำเนี่ยแล้วมันสิหัดบินครับ มันสิบินดูครับเฮาก็ เบิ่งบินจนหอบครับหลังตัว ซึ่งนกก็บ่ได้แคะบ่ได้หยังได้ครับแต่ว่ามันบินธรรมดาครับเป็นธรรมชาติของนกเอง นี่นะครับก็อ่ะ มีเรื่องมาเนี่ยครับมาเว้า มาแนะนำคุณพ่ออาจารย์นะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะครับมื้อนี้ นี่ครับ มันก็ขันปกติครับบ่มีปัญหาหยังดอกครับเนี่ย นั่น มันก็บ่เห็นว่า เนี่ยครับ กรณีจมูกแตกน่าจะเป็นไส้นกปลาลอยนะครับเนาะแต่ว่าไส้ลูกผสม สายมาเลหรือว่าลูกเตียว่าเฮาเพาะเองนะครับ นกมันเชื่องมาแต่แรกอยู่แล้วครับนี่มันก็เลย บ่มีความที่ว่าสิดิ้นคัก แล้วก็เฮ็ดให้จมูกแตกนะครับเนาะนี่ ผมใส่แล้วผมก็ยืนถ่ายอยู่นี่มันกับ ขันเซยครับนี่ สรุปว่าเดี๋ยวแตกบ่แตกเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งอีกต่อไปนะครับเนาะ ก็ เอาไว้ประมาณนี้ครับผม ครับผมก็ตามที่ คุณพ่ออาจารย์ได้ชมไปเนาะครับเนาะ ตอนนี้ว่าท่านแตกครับ <laughs> จมูกแต่ว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับเพื่อโดนๆไปมันแตกคือจัง อาจารย์ที่ว่ามาคอมเมนต์เนาะครับเนาะว่าแบบกรงแบบนี้จมูกแตกว่าซั่นเดี๋ยว ก็ต้องรอเบิ่งครับแต่ผมว่านกลูกพ่อบ่น่าจะแตกคือนกปลาลอยนะครับเนาะเพราะว่าปลาลอยมันแค่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ตะข่ายมันใหญ่ครับแล้วก็ เคลือบ PVC นะครับเนาะมันเฮ็ดให้เป็น บาดผมจับเบิ่งมันเป็นลื่นๆครับมันอาจจะมีส่วนก็ได้ที่ว่าเซฟนกให้จมูกนกเนาะครับบ่แตก บ่เลื่อนบ่แตกครับเดี๋ยวจังได๋สิอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใส่แล้วก็ ขันดีอยู่ขันทั้งสองตัวแล้วตอนนี้บ่ มีว่าสิ จมูกยังปกติอยู่ตอนนี้เดี๋ยวจังได๋สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะครับเนาะก็ ครับมื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเนาะนี่ครับฝากเรื่องนี้ละ อาจารย์คุณพ่อนะครับต้องถ่ายครับมันเป็นกล้อง ตัวหนังสือมันกลับหัวกลับหางครับผมถ่ายกล้องหน้าแต่ว่าตัวยาประมาณนี้ครับ ซองละ30 บาทครับผมซื้อมาก็ให้อาจารย์คุณพ่อไป ซื้อเรามาลองใส่เบิ่งก็ ถ่ายท้องถ่ายพยาธิเนาะครับเนาะนกก็จะได้ มีความคึกมีความสดชื่นก็เก่าเพราะว่ามัน สารอาหารมันก็สิครบถ้วนเนาะครับเนาะอันที่มันกินลงไปบ่มีแนวญาติกินเนาะครับเนาะ <laughs> คือจังคนแหละครับก็อ่ะประมาณนี้นะครับเนาะกับคลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับกับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เห็นคลิปนี้นะครับจะได้เห็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้อ่ะกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ